นี่คือล้วงเรื่องเล่าครับท่านผู้ชมฮะ ถ้าพูดถึงสัตว์เลี้ยงท่านผู้ชมคงจะนึกถึงหมาแมวกระต่ายหรือว่านก แต่ว่าแขกรับเชิญของเราคนนี้เขา มีสัตว์เลี้ยงเป็นมดฟังไม่ผิดครับ แต่เขาไม่ได้เลี้ยงแบบธรรมดานะฮะเรียกได้ว่าเป็นคนบ้ามดเลยทีเดียวพ่อเลี้ยงแบบเป็นแสนแสนตัวเลย แถมยังสร้างอาชีพจากการเลี้ยงมดด้วยการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทางด้านมด จนมีผู้ติดตามหลักแสนทีเดียว เรื่องราวน่าสนใจนะฮะมดตัวเล็กๆแต่มีเรื่องราวที่น่าพูดถึงมากทีเดียวครับขอเชิญพบกับคุณภาสกรบุญหงษ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ชื่อ มดใช่ไหมชื่อจริง
ใช่ครับ
ชื่อเล่นจริงๆ
ความจริงชื่อเล่นจริงๆจะชื่อเพชรครับที่พ่อแม่ตั้งให้แต่ว่าเพราะว่าเลี้ยงมดตั้งแต่เด็กเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นก็เลยเรียกว่ามดตั้งแต่ชั้นประถมประมาณป
อ่าฮะ
.6 เลยครับแล้วมันก็ยาวมาจนเป็นชื่อติดตัวคือทุกวันนี้นอกจากพ่อแม่ก็ไม่มีใครเรียกชื่อเพชรแล้วครับเรียกมดหมดเลย
อ่า เพราะฉะนั้นอาก็จะเรียกว่ามด
ครับผมก็
นะฮะ
คุ้นหูดีครับผม
<laughs> เออเนาะเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
ย้อนไปประมาณตั้งแต่อนุบาล3เลยครับที่เริ่มแบบสนใจอยากรู้ว่าข้างในรังมดเป็นยังไงแล้วก็เริ่มแบบไปจับมดงานตามสวนหน้าบ้านนะครับจับมั่วๆไม่มีความรู้มาใส่กล่องใส่อะไรเลี้ยงมั่วๆมาเรื่อยๆครับจนอยู่ดีก็เลี้ยงยาวมาถึงทุกวันเนี้ยครับ
วันนี้เรามีสิ่งดีๆมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมรายการตีสิบของเราแต่ก่อนอื่นไปพบกับสาวสวยคนนี้ครับคุณฟ้าพัดดาภาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอาสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ฟ้ามียาสีฟันดีๆจะมาแนะนำคุณอากับคุณผู้ชมกันค่ะซึ่งก็คือยาสีฟันนวาจานะคะ
สวัสดีครับ
ยาสีฟันตัวนี้ผลิตโดยคนที่คุณอาก็รู้จักค่ะฟ้าเชื่อว่าอย่างนั้นเลยนั่นก็คือหมอปลายพรายกระซิบของเรานี่เองค่ะ
รู้จักสิ่งหนึ่งซึ่งน่าสนใจเป็นอย่างมากก็คือเรื่องของยาสีฟันอันนี้มีความน่าสนใจยังไงครับ
ยาสีฟันนวาจานะคะเป็นยาสีฟันที่หมอปลายตั้งใจทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือคนที่อยากจะมีความมั่นใจในคำพูดมากขึ้นค่ะแล้วก็ช่วยในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับช่องปากด้วยนะคะเรื่องกลิ่นปากนั่นเองค่ะตัวยาสีฟันนี้มีส่วนผสมสำคัญอยู่ด้วยกัน2ชนิดนะคะอย่างแรกก็คือเกลือชมพูหิมาลายันค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเกสรดอกบัวหลวงนั่นเองค่ะแถมยังมีสรรพคุณช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยค่ะคุณอา
แน่นอนครับส่วนผสมทั้งสองชนิดไม่ธรรมดานะฮะเรียกได้ว่าหมอปลายนั้นใช้ของดีๆเป็นส่วนผสมจริงๆน้องฟ้า
ใช่ค่ะยาสีฟันนวาจายังช่วยเสริมในเรื่องของคำพูดวาจามหานิยมค่ะคุณอาเพราะว่าหมอปลายเขาเป็นคนปลุกเสกเองทุกหลอดทุกกล่องเลยค่ะทำให้มียมคุณครบถ้วนแน่นอนค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบสายมูก็ลองดูได้นะครับเพราะผ่านการปลุกเสกโดยหมอปลายถ้าเรามีความมั่นใจในช่องปากแล้วก็จะทำให้การเจรจาเกิดความราบรื่นขึ้นนะฮะท่านผู้ชมที่ฟังมาถึงตรงนี้คงอยากจะซื้อกันมาแล้วน้องฟ้ามีโปรโมชั่นอะไรดีๆบ้างไหม
โปรโมชั่นยาสีฟันนวาจานะคะปกติหลอดละ495 บาทค่ะ
495 เกือบ 500 บาท
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าโปรพิเศษวันนี้6หลอดรับไปเลยค่ะราคาเพียงแค่ 1,990 บาทค่ะแล้วก็ฟ้ามีของแถมสุดพิเศษนะคะ ก็คือเหรียญนสาริกามหาเศรษฐีค่ะ ที่ปลุกเสกโดยหมอปลายเองเลยนะคะ และให้ไปถึง 2 เหรียญด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจสามารถสั่งซื้อได้ดังนี้เลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ แล้วกดตามฟ้าค่ะ ดอกจัน 764 ดอกจัน 73 ดอกจัน 10 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ และรอรับสายจากระบบอัตโนมัติ เพื่อแจ้งชื่อที่อยู่เพื่อรอรับสินค้าพร้อมเก็บเงินปลายทาง หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE นะคะ @นวาจา10นั่นเองค่ะ
ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างที่น้องฟ้าว่าแล้วก็กดตามนี้นะครับดอกจัน764ดอกจัน73ดอกจัน10สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับคุณจะได้ยินเสียงรับสายซึ่งก็เป็นผมนะฮะเป็นผู้รับสายเองจากนั้นแจ้งชื่อที่อยู่เอาไว้ที่สำคัญนะครับไม่ต้องโอนจ่ายใดๆทั้งสิ้นฮะรอรับสินค้าพร้อมชำระปลายทางได้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะคุณอานอกจากได้ยาสีฟันไปแล้ว ยังแถมเหรียญอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นรีบโทรกันเข้ามานะคะ
ตอนนี้เลี้ยงอยู่ประมาณเท่าไหร่กี่ตัวไม่รู้นับได้หรือเปล่า
โหน่าจะมีหลักแสนครับถ้านับเป็นตัวแต่ว่าถ้านับเป็นรังนี่ก็ทุกวันนี้มีประมาณ 30-35 รังครับ
ไอ้อย่างนี้เรียกว่ากี่รัง
หนึ่งรังครับ
นี่คือหนึ่งรัง
ใช่ครับหนึ่งอาณาจักร
หนึ่งรังอ๋อก็คือหนึ่งอาณาจักรหนึ่งอาณาเขตที่เราจะมีให้มันอยู่ได้นะฮะตอนนี้ถามตรงนี้ก่อนว่า อันนี้เป็นกระบะที่เปิดอยู่นะครับทำไมมันถึงขึ้นมาไม่ได้
เพราะว่านี้ผมใช้เป็นน้ำยากันมดปีนทาไว้รอบๆที่เห็นเป็นขอบสีขาวๆเนี่ยครับเป็นคราบๆก็คือเป็นน้ำยาที่ผมผสมขึ้นเองให้มันลื่นๆครับมดไต่ขึ้นมาก็จะลื่นไต่ออกไปไม่ได้ก็เลยจะติดอยู่ในถาดเนี่ยครับ
อ๋อ มันมีไอ้ที่เราปิดฝาไว้
ครับ
อันนี้ทำไมเราถึงไม่ปิดล่ะ
setup การเลี้ยงมดเนี่ยมันมีหลากหลายมากครับก็คือจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์มดเลยอย่างตัวนี้ที่มันปิดอะไรงี้ได้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นมดใต้ดินครับมันไม่ได้ต้องการอากาศที่ถ่ายเท
อืม
setup อันนี้เนี่ยจะเปิดเป็นพิเศษเลยเพราะว่ามันเป็นมดแดงตามบ้านเราที่เห็นทำรังอยู่ตามต้นมะม่วงทั่วไป
อ่ามด
คือธรรมชาติเขาอยู่บนต้นไม้ก็เลยเวลาเราเอามาเลี้ยงในรังจำลองก็เลยต้อง setup ให้มันมีอากาศถ่ายเทเหมือนเขาอยู่บนต้นไม้จริงๆครับเพราะถ้ามดอย่างเงี้ยครับเอามาใส่ตู้ปลาปิดฝาทึบเนี่ยก็คือเขาตายเลย
ตายเลย
ใช่ครับรังก็จะนางพญาจะไม่ค่อยออกไข่มดงานจะไม่ค่อยดีด้าอะไรประมาณนั้นครับเหมือนแบบปัจจัยตัวแปรมันไม่เหมือนในธรรมชาติ
อือหือ แล้วนี่คือพันธุ์อะไร
อันนี้คือมดโถน้ำผึ้งครับผม
ทำไมถึงเรียกว่าโถน้ำผึ้ง
คือต้องเกริ่นก่อนครับว่าความจริงตัวนี้เนี่ยเป็นมดที่ไม่ได้มีอยู่ในไทยครับถิ่นกำเนิดเขาตัวนี้จะมาจากแถบอเมริกาครับตามพื้นที่เขตทะเลทรายที่แห้งแล้ง
อืม
ซึ่งด้วยพื้นที่อยู่อาศัยของเขาที่ extreme สุดเหวี่ยงมากๆเป็นทะเลทรายของเขาครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมในรังของเขามดงานบางวันนะครับเลยพัฒนาก้นของเขาให้มีขนาดใหญ่ได้มากๆเอาไว้เก็บอาหารครับ
อ๋อเหมือนอูฐที่มันมีหนอกที่สามารถจะเก็บน้ำเก็บอะไรเอาไว้เพราะว่ามันต้องเดินทางไกลหรือว่าเดินทางในที่แห้งแล้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้มดตัวนี้ก็อยู่ในทะเลทรายเป็นพื้นที่ที่
อ่า
ฝนตกบางที1ปีจะมีแค่ครั้ง2ครั้งอาหารโผล่มาแค่บางช่วงเขาเลยต้องหาวิธีสต็อกอาหารไว้เหมือนเราใช้ตู้เย็นเก็บอาหารครับซึ่งมดพันธุ์นี้ก็เลือกวิธีแบบเก็บไว้ในก้น
อืม เพราะฉะนั้น นี่คือเขาเก็บอะไรอยู่
อันนี้คือตามสีเลยครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราให้อะไรเขากินนะครับอันนี้เป็นน้ำหวานก็ให้เป็นน้ำหวานสีแดงอะไรเงี้ยครับก็เลยส่วนใหญ่จะเห็นเป็นสีแดงแต่ว่าบางตัวก็อาจจะกินน้ำเปล่าไปเยอะก็จะก้นใสๆแบบนี้ครับ
อืม โอ้ยถ้าเราให้ Hell's Blue Boy เข้าไปสีฟ้า
ก็จะเป็นสีฟ้าครับผม
ก้นมันก็จะเป็นสีฟ้าเออมันก็จะสวยเนาะ
ใช่ครับใช่ตัวนี้ก็เลี้ยงเพลินดีฮะเหมือนแบบถ้าคนเลี้ยงเบื่อก็เหมือนกดเปลี่ยนไฟ LED ครับผมโอ้เปลี่ยนสีแดงแล้วแทรกเขียวแทรกฟ้าหน่อยความสามารถพิเศษที่มันมีมดงานที่ก้นใหญ่ๆเนี่ยครับก็เลยเป็นที่มาของชื่อโทน้ำผึ้ง
เออ อ่าสีแดง อ๋อไอ้ที่ก้นใหญ่ๆใสๆนี่คือเป็นมดงาน
ใช่ครับ
อ่าเห็นบอกมีวรรณะเนี่ยพูดอย่างกับชาวอินเดียเดี๋ยวนะ
ครับผม
มันมีวรรณะอะไรบ้าง
มันมีวันณะหน้าที่ครับ
อืมวรรณะอะไรบ้าง
คือความจริงถ้าพูดมดรวมๆเนี่ยครับมดทุกสายพันธุ์เนี่ยหลักๆจะมีอยู่ประมาณ3วรรณะครับก็คือวรรณะแรกคือราชินีมดจะเป็นมดวรรณะเดียวเลยที่ออกไข่ได้ผลิตประชากรรุ่นใหม่ออกมาได้รองมาจากราชินีครับก็จะเป็นวรรณะสืบพันธุ์ครับผมถ้าเรียกให้เป็นทางการแต่ว่าถ้าเรียกเป็นภาษาให้เราเข้าใจง่ายๆก็คือจะเป็นมดเจ้าหญิงเจ้าชายครับ
โอ้โห อืมเอาวรรณะสืบพันธุ์เถอะฟังดูง่ายดี
โอเคครับผม
<laughs> วัน
<laughs> ครับผม
เออฟังดูเหมือนโชคดีจังเลยเนาะเกิดมาเป็นวรรณะสืบพันธุ์
ใช่
เกิดมาไม่ต้องทำอะไรสืบพันธุ์อย่างเดียว
ใช่ครับเกิดมาเพื่อสืบพันธุ์แล้วก็เป็นราชินีสร้างรังมดขึ้นมาใหม่ต่อไป
อ่า
เป็นหน้าที่ของเขา
วรรณะสืบพันธุ์นี้ก็คือวรรณะราชินีอันเดียวกันเอ้ยไม่ใช่
เป็นมดที่จะไปเป็นวรรณราชินีในอนาคตครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อต้องมีการไต่เต้านิดหน่อย
ต้องไต่เต้านิดนึงครับคือวงจรของรังมดจะเป็นอย่างนี้ครับคือรังหนึ่งเนี่ยพอเขาสมบูรณ์แล้วฮะในช่วงหนึ่งของปีอาจจะเป็นฤดูฝนแล้วแต่ชนิดนะครับจะเป็นฤดูผสมพันธุ์ของมดชนิดนั้นๆซึ่งพอถึงฤดูผสมพันธุ์แล้วเนี่ยมดรังนั้นก็จะเริ่มผลิตมดวรรณสืบพันธุ์ขึ้นมาครับซึ่งมดวรรณสืบพันธุ์เนี่ยจะมีเพศผู้กับเพศเมียก็คือมดเจ้าหญิงเจ้าชายครับซึ่งพอฤดูผสมพันธุ์มาถึงปุ๊บมดทุกรังชนิดเนี่ยครับก็จะปล่อยมดเจ้าหญิงเจ้าชายบินกรูออกมาจากรังครับแล้วก็ออกมาผสมพันธุ์กันแบบมดเจ้าหญิงเจ้าชายรังนี้ก็จะไปผสมพันธุ์กับมดเจ้าหญิงเจ้าชายจากรังนั้นซึ่งพอผสมพันธุ์เสร็จนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือมดเจ้าชายครับก็จะตายเลยคือหน้าที่มดเจ้าชายนี่คือเกิดมากินนอนกินนอนถึงฤดูผสมพันธุ์ออกไปปุ๊บผสมพันธุ์เสร็จตายเลย
โอ้เหรอ
หมดหน้าที่ครับผม เพศผู้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินนอนกินนอนเสร็จแล้วปั๊บไปจึกเดียวตายเลย
ใช่ครับ2-3 ชั่วโมงตายเลยหมดหน้าที่แล้วครับ
ปะโถ อะไรนะ
ยังอยากเป็นวรรณะ
ไม่อยากแล้ว ปะโถเอ้ยยังอยากเป็นวรรณะสืบพันธุ์หรือเปล่าก็ถาม
แต่มดเจ้าหญิงอะครับที่ได้รับสเปิร์มจากมดเจ้าชายมาแล้วมีอยู่ในท้องเขาจะกลายเป็นมดราชินีแล้วครับเขาก็จะผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บมดเจ้าหญิงเนี่ยก็จะอายุยืนมากครับเขากลายเป็นมดราชินีแล้วเขาก็จะสลัดปีกทิ้งเริ่มหาที่ทำรังเริ่มวางไข่ชุดแรกออกมาแล้วเขาก็ต้องเป็นคนคอยเลี้ยงไข่ชุดแรกเนี่ยครับจนโตมาเป็นมดงาน
อืม
แล้วพอเริ่มมีมดงานมันค่อยขยายอาณาจักรไปหาอาหารข้างนอกมาเลี้ยงมดราชินีตัวนี้จนรังค่อยๆใหญ่จากมดงานหลักสิบเป็นหลักร้อยหลักพันไปเรื่อยๆก็คือมดเจ้าหญิงเป็น single mom ที่แบบสู้ชีวิตอยู่เหมือนกันครับ
ซิงเกิลมอม
ใช่ครับ ในอาณาจักรมดเนี่ยครับคือมดทุกตัวจะเป็นเพศหญิงหมดเลยยกเว้นเจ้ามดเจ้าชายนะครับที่เป็นเพศผู้ดังนั้นในแง่หนึ่งเนี่ยเราอาจจะกล่าวได้ว่าในสังคมมดเนี่ยเป็นสังคมหญิงเป็นใหญ่นะครับแบบ <laughs> เป็นสังคมที่ถูกผลักดันขับเคลื่อนโดยผู้หญิงเป็นหลักเพราะเพศผู้ก็มีบทบาทแค่นั้นนะครับ
ที่เห็นเดินเดินอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
ตัวเมียหมดเลยเหรอ
ตัวเมียล้วนครับผมอันนี้คือไม่มีมดเพศผู้สักรังเลยครับที่เห็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหลากหลายเรื่องที่จะต้องถามเดี๋ยวนะ
ครับ
ไปดูเรื่องการผสมพันธุ์ก่อนเดี๋ยวนะ การผสมพันธุ์ตะกี้เนี่ยบอกว่ามดเจ้าหญิงจะถูกผสมพันธุ์โดยมดเจ้าชายหลายๆตัว
ครับแล้วแต่สายพันธุ์ครับบางสายพันธุ์ก็ตัวเดียวแต่ส่วนใหญ่จะหลายๆตัวครับสู้ตายมากสู้ตายมากแบบ
มาแล้วเว้ย เวลานี้ถึงแล้ว
ถึงเวลาแล้ว
เรารอคอยมานาน
<laughs> ใช่เลย ครับ
ไปพวกเรา
ใช่ครับมันก็จะลุมกันแบบเยอะมากแล้วก็แบบซึ่งพอผสมพันธุ์เสร็จตัวนี้ก็จะหลุดตัวต่อไปก็จะลุมเข้ามาทันที
แล้วไอ้ตัวนั้นก็จะไปลาตาย
ใช่ครับมันก็จะเดินตอกแตกตอกแตก
เรียบร้อย ตอกแตก หมดเรี่ยวหมดแรง
ใช่ครับ 2-3 ชั่วโมงก็จะแงกหมด
แงกตายไป
ครับ
หนึ่งรังมีราชินีอยู่แค่หนึ่งตัวใช่ปะ
แล้วแต่สายพันธุ์ครับผม คือบางพันธุ์เนี่ยก็จะมีราชินีได้หลายตัว
อ๋อ
อย่างเช่นมดตามบ้านเราอะครับ ตัวเล็กๆ ที่เราฉีดยาพ่นยาอัดเข้ารูปากรังมันแล้ว มันก็ยังไม่ตายเพราะว่ามันสามารถมีราชินีได้หลายตัวครับ คือถ้าเราฆ่าราชินี
อืม
คือมันอาจจะมีราชินีในหนึ่งรังได้เป็นร้อยเป็นพันตัวเลย
อืม
คือถ้าเราฆ่าราชินีมันไม่ได้ มันก็ยังมีตัวออกไข่ มันก็เลยเป็นคำตอบว่าทำไมมันกำจัดยากกำจัดเย็นเหลือเกินไอ้พวกมดตามบ้านเรา
อื
แต่ว่าบางพันธุ์ก็จะมีราชินีได้แค่ตัวเดียว
ม
อย่างเช่นมดโถน้ำผึ้งนี้ก็มีราชินีได้แค่ตัวเดียวครับผม
ตัวไหนครับมันอยู่ตรงไหนครับ
เดี๋ยวผมขอสแกนแวบหนึ่งนะครับผม
อือหือ
ตัวนี้ครับผมเห็นไหมครับตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวอื่นชัดเจนใช่ครับ
อ๋อ เออตัวสีทองทอง
ใช่ครับ
เออสวยงามเนาะ
ก็จะมีตัวเดียวในรังครับแบบนี้
อืมโอเคนั่นคือราชินีตัวนี้เรายังไม่เห็นแต่เราเห็นซากสัตว์หลายหลายตัวอยู่นี่ในนี้เหมือนจะมีจิ้งหรีด
ครับ คือมดทุกชนิดเนี่ยพูดง่ายๆว่ามันจะต้องการสารอาหารหลักๆ3อย่างด้วยกันอย่างแรกก็คือน้ำเปล่าเลยเหมือนสัตว์โลกทั่วไปอย่างที่2ก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตหรือก็คือน้ำตาลนะครับที่เราเห็นมดชอบกินอะไรหวานๆก็คือเขาต้องการพลังงานเหมือนเรากินข้าวครับ
อืม
ได้รับคาร์โบไฮเดรต พวกคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็จะเป็นสำหรับมดงานครับให้มีพลังงานวิ่งทำงานอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็สารอาหารอย่างสุดท้ายก็คือโปรตีนครับซึ่งก็คือโปรตีนก็คือที่คุณอาเห็นเป็นจิ้งหลงจิ้งหรีดอะไรที่เขาพาไปกินในรังเนี่ยครับผม
อืม
ก็คือโปรตีนเนี่ยจะสำคัญสำหรับราชินีครับเพราะว่าเขาต้องออกไข่ผลิตไข่เรื่อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้โปรตีนเยอะๆในอาณาจักรมดก็คือพวกตัวอ่อนเนี่ยครับก็คือพวก baby มดเนี่ยครับที่
เบบี้มด
ต้องการโปรตีนกินเพื่อพัฒนาแขนขาขึ้นมาเป็นมดงานตัวเต็มวัย ครับผมก็จะเป็น 3 อย่างนี้ครับที่มดกินน้ำเปล่าน้ำหวานแล้วก็โปรตีน
เลี้ยงมาเป็นสิบสิบปีเห็นบอกตอนนี้ทำเป็นอาชีพของมดได้เลยมด
ครับ ใช่ครับเป็น Content Creator
ตอนนี้กำลังพูดถึงมดคนนะฮะมดคนเป็นอาชีพได้เลยเหรอครับ
ครับผมครับ ทุกวันนี้ก็จะเป็น Content Creator ครับเป็นยูทูบเบอร์ก็ถ่ายเรื่องราวของมดที่เราเลี้ยงนี่แหละครับว่าแบบมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจยังไงกิจกรรมของมดวันหนึ่งมีอะไรทำบ้างหรือกิจกรรมของคนเราเนี่ยครับที่เลี้ยงมดทำอะไรแบบย้ายรังไหมขยายรังไหมก็จะถ่ายคลิปถ่ายทอดเรื่องราวพวกนี้ออกไป
ฝากเรื่องหนึ่งได้ไหม
ครับ
รับรองได้ว่าหลายๆคนก็คงจะไม่รู้ อวัยวะเพศของมด ในเนี้ยเป็นตัวเมียหมดเลย พูดง่ายๆมดน่ะหน้าตาเป็นไง
ครับผม โอ้อันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองเหมือนกันครับ
ก็ไปทำคอนเทนต์ไง
อาจจะต้องไป research หน่อยครับอาจจะต้องแบบใช้กล้องที่มากกว่า macro ที่ผมมีแต่น่าสนใจครับ
แล้วเราเห็นการผสมพันธุ์ของมันแล้วใช่ไหมฮะเมื่อเราพูดถึงมีคนพูดถึงอวัยวะเพศมดเยอะมาก
ครับ ครับ
ว่าเป็นอวัยวะเพศที่เล็กที่สุดในโลกเนี่ยนะ
อืมครับ
เราก็ยังบอกเอ๊ะแล้วหน้าตามันเป็นยังไงพอ เป็นที่เป็นเอ็กซ์เพรสมานั่งอยู่นี่ก็อยากจะถามว่าเป็นยังไงแต่กี้
โอ้โห คือมันเล็กจนทุกวันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองเหมือนกันครับผม
ก็เลยฝากถามไว้เพื่อ เป็นคอนเทนต์ส่วนหนึ่งนะครับ
ได้ครับน่าสนใจเดี๋ยวลองไป research ดูครับผม
ไป research ดูนะฮะต้องขออภัยฟังดูเหมือนสัปดนยังไงก็ไม่รู้นะแต่เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องเรากำลังพูดถึงการผสมพันธุ์สืบทอดสายพันธุ์
ครับผม
อาณาจักรของมันอะสายพันธุ์ของมันมันก็ย่อมจะต้องใช้ไอ้เนี่ยเรื่องราวพวกนี้ฮะ ก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะครับ
ได้จัดไปครับผม
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ